สวัสดีครับมาดูเฉลย A-Level ข้อที่ 6 นะครับ โจทย์บอกว่าวัตถุเนี่ยมีมวล 1.2 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัม โอเคครับ โจทย์บอกมวลของวัตถุก้อนนี้ครับ นี่วัตถุก้อนนี้ มวลก็คือตัวแปร m นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่ามวลก้อนนี้เนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 6.5 เมตรต่อวินาที สังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้มวลก้อนนี้เนี่ย เคลื่อนที่ไปทางขวาเนาะด้วยความเร็ว 6.5 ความเร็วในตอนเริ่มต้นก็คือตัวแปร u นะครับโอเค ต่อมาเนี่ยมวลก้อนนี้ครับได้รับการดลที่มีขนาด 3.6 คูณ 10 กำลัง 3 นิวตันวินาที โอเค โจทย์ให้การดลครับโอเค ดังนั้นเนี่ยต้องย้อนไปเนาะสำหรับการเรียนในตอนที่เราเรียนตอนม.4 เทอม 2 นะครับ การดลเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการดลก็คือเดลต้า P นะครับ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมอย่าลืมนะ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยหมายถึงว่า โมเมนตัมเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงหาได้จาก m v ลบ u เนาะนะครับ โอเคครับ จากนั้นครับโจทย์บอกว่าการดลที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นในทิศทางเดียวกับทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ก็คือการดลเนี่ยเห็นไหมมันเกิดขึ้นไปทางขวาครับ นี่การดลเกิดขึ้นช่วงนี้ครับ จากนั้นเนี่ยพอเกิดการดลปุ๊บปรากฏว่าไอ้วัตถุก้อนนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ก็คือโจทย์ให้หาความเร็วตอนหลังที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย จากจุด 6.5 เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเท่าไหร่โอเคแสดงว่าโจทย์ให้หา v ครับความเร็วตอนหลัง มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคดังนั้นในเมื่อเขาให้ keyword มาแล้วว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันหาได้จากเรื่องของการดลดังนั้นก็ตั้งสมการเลยครับ การดลหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยหาได้จาก เดลต้า P มีค่าเท่ากับ m v ลบ u ใช่ไหมครับ โอเคดังนั้นอย่างแรกเลยเวลาจะแทนค่านะครับอย่าลืมว่าการดลเนี่ย เราต้องกำหนดทิศทางเนาะนะครับโดยวิธีการง่ายๆเลยนะครับแนะนำว่าให้กำหนด u เนี่ยหรือความเร็วในตอนเริ่มต้นเนี่ยให้มันมีค่าเป็นบวกเนาะดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า u เนี่ยเป็นไงครับไปทางขวา ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันไปทางขวาเนี่ยเราให้เป็นบวกนะครับ ทางขวาเนี่ยให้เป็นบวก ส่วนอะไรก็ตามที่มันไปทางซ้ายแบบนี้ให้มันมีค่าเป็นลบนะครับ ทางซ้าย ให้มันเป็นลบ โอเค ดังนั้นจัดการแทนค่าเลยครับ โจทย์บอกว่าการดลมีค่าเท่ากับ 3.6 คูณ 10 กำลัง 3 นิวตันวินาที อ่ะ มวลของวัตถุ วัตถุก็คือมีมวล 1.2 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัม วงเล็บ ความเร็วครับ v ความเร็วตัวนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม ดังนั้นก็ติดไว้เลย แล้วลบด้วย u ครับ u ตรงนี้ครับที่ควรระวัง u เห็นไหมครับว่าความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันมีทิศทางไปทางขวาใช่ไหมu ไปทางขวา แสดงว่า u มีค่าเป็นบวกเนาะ ดังนั้นลบด้วย u u ก็คือ 6.5 นั่นเอง โอเค เคลียร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการดลหรือโมเมนตัมเนี่ยนักเรียนจะต้องวิเคราะห์เรื่องของเครื่องหมายด้วยนะครับ อย่าแทนผิดนะ ถ้าแทนผิดก็คือคำตอบผิดเลยนะครับอ่ะจากนั้นครับจัดการทำยังไงดีไอตัวนี้ นี่มันคูณอยู่ใช่ไหม ย้ายมาหารอีกฝั่งซะก็จะได้เป็นอะไรครับ 3.6 คูณ 10 กำลัง 3 หารด้วย 1.2 คูณ 10 กำลัง 3 มีค่าเท่ากับฝั่งขวาก็เหลือเป็น v ลบกับ 6.5 v เขาไว้หาเนาะ จากนั้นเห็นไหมครับว่าพอย้ายมาปุ๊บมันตัดกันได้ มันตัดกันได้ 3 ใช่ไหมครับคนนี้ โอเค ดังนั้นเราก็จัดการย้ายข้างครับ ก็จะได้เป็น v มีค่าเท่ากับ 3 บวกกับ 6.5 ดังนั้นครับคำตอบครับ ความเร็วตอนหลังหรือว่า v เนี่ย มีค่าเท่ากับ 3 บวก 6.5 ก็คือ 9.5 เมตร per sec ครับ โอเคครับ นี่คือเฉลยข้อที่ 6 นะครับสำหรับฟิสิกส์ A-Level ครับ